นี่ก็เป็น ปรำพิธีที่จะทำพิธีทำขวัญนาคนะครับ น้องต้องนภนันท์โลหะศิริภากรเป็นหลานชายผมเองนะครับ วันนี้นะครับ นี่คือพิธีนะอันนี้ก็หมอขวัญนะครับ อันนี้ก็วงปี่พาทย์นะครับวงปี่พาทย์ วงที่ดังที่สุดในจังหวัดตากนะครับ ก็มีโต๊ะประมาณร้อยกว่าโต๊ะนะครับโต๊ะ เป็นสไตล์แบบโต๊ะจีนนะครับ
เห็นเน เกตไว้องค์เท้า พระเทเวศ
เป็นพิธีทำขวัญนาคนะครับ
ทั่วทุกที่
ของน้องต้องนะนภนันท์โลหะศิริภากรนะครับ
สา สาธุสัพ เค กาเมจรูเปคิริสิ ขะรัตเตจันตริเควิมา เน ทิ เประเท จะคาเมตรวนา คาเนเคหะวัตุมิเค เต อุมมาจยันตุ เท วาชราธา รวิสเมยะขคันทัพนาคา ติทันทาสันติเกยังมุนิวรา วัจนังส ทโวเมสุนันตุ ธรรมสวา นากา โรอา ยัมพระทันตาธรรมสวา นากา โรอา ยัมพระทันตาธรรมสวา นากา โรอา ยัมพระทันตาข้าพระเจ้า จะได้ขอเชิญองค์ท้าว ไทยพระเทเวศที่อยู่ในขอบเขตจักรวาล ขอเชิญดวง พระวิญญาณพระเจ้าตากสินมหาราชเจ้าพ่อพระวอ หลวงพ่อท่านใจหลวงพ่อโตจงเสด็จลงมาช่วยประสิทธิ์ประสาทพระพรในตัวของนางวงศาคณยาอาจที่มาพร้อม การในวันนี้ขอวอนฝากช่วยนำมาในสองแห่งมุญสีของพ่อนาคได้กล่าวประกาศไปยังมวลญาติที่ล้มหายตายจากคอยพ้นทุกข์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ได้รับความ สุขน้อยทั่วกันนับตั้งแต่ กาลบัดนี้ เถิด ขอเชิญเข้าไปอย่าเสียง จัมโบ้ซาว เปิดเสียงโห่ขึ้นสามทีเพื่อช่วยไทยครับในขอเชิญเข้าผูกและพิพาท เอ็ม เค คอมโบ บรรเลงเพลงสาธุการรับเทพเทวา แสดงทำไมคำนี้ด้วยเถิด เจ้าค่ะ เมื่อเปิด ไม่สี ไม่ต้องสด ขอร้องบอกบท อธิบาย ใบสีนี่มี ความหมาย ขอยกเอามาขยายกันให้เห็น ใบสีเปรียบเมรุมาตร นี่เขาเปรียบไกรราชคุณเขา ไม้ขนาบสามอาละเขาเปรียบเอา เปรียบว่าเป็นภูเขาโดดเด่นนะ ไม่ต้องสามใบ ขอบอกบ่ง เปรียบว่าโลกโกรธลงทุเรศ เอาพมานที่ห่อหุ้มมาไม้เหตุ เป็นตัวกิเลสซ่อนเร้น ส่วนชั้นช่องวันนี้มีห้าชั้น ยกขึ้นเอามาเป็นคันทั้งห้า โรคเวทนา สัญญาสังขาร ประกอบวิญญาณทุกเข็น เว้นเทียนทั้งสาม นิสัย เปรียบพระรัตนตรัย ทั้งสาม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เสื่อมสาม โลกเรื่องรือดัง กล่าวเน้น เทียนเก้าเล่มประเสริฐนอน ยกขึ้นมาเป็นผล นิพพาน ใบพลูก็เป็นคะแน เว้นขนาด รองมาก่อนมาเป็นการชี้เชน เอาคำว่าบาย คือว่าข้าวคำว่าสีนี้เราเปรียบมงคล น้ำมะพร้าวอ่อนจะป้อนให้นาคสามหนให้ความชั่วหลุดพ้นเอานี้เพ่นแนบ ให้นาคเจ้าบริสุทธิ์เหมาะสมมา เอาให้นาคเจ้าบริสุทธิ์เหมาะสมมา ปวดแผ่บุญโย มาร่มเย็น เอาละครับในตอนนี้ได้เปิดใบสีมาแล้วเป็นใบสีตอง เป็นชุดพญานาคทำได้อย่างสวยสดงดงามสมน้ำเป็นใบสีกันตะวันนาคเป็นอย่างยิ่งเลย บายสีสวยขนาดนี้คนทำจะสวยขนาดไหน ชายหญิงคู่นี้นั้นรักเธอห่วงเธอดูแลเธอมาเป็นอย่างดี ไม่เคยปล่อยเธออยู่อย่างอ้างว้างเดียวดาย ไม่เคยปล่อยอยู่ให้เธอนาคนั้น ต้องเจ็บช้ำน้ำใจดูแลเรามาเป็นอย่างดี แต่ทำไมเราจึงทำให้ท่านต้องเสียอกเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจอีก ระหว่างคนสองคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าของเธอนะลูก เธอเคยทำให้ใครเสียใจมากที่สุดให้เธอขยับไปหาคนคนนั้นก่อน เข้าไปใกล้ๆเข้าไปให้ชิด วันนี้ขยับมาหาแม่ เธอลองมองแม่ของเธอคนนี้นะลูก แม่ของเราคนนี้ ยังดีสำหรับเธอไม่พอหรือ แม่นกคนนี้นั้นยังรักเธอไม่พอนะลูก แม่ของเธอคนนี้ยังดีสำหรับเธอไม่พอหรือ แม่คนนี้ยังรักเธอไม่พอให้เธอไม่พอนะลูก แม้แต่ชีวิตแม่ก็ให้เจ้าได้ในวันที่เจ้าลืมตามองโลก ไม่ว่าแม่จะเจ็บแม่จะทุกข์ทรมานสักเพียงไร หญิงคนนี้ยอมเพื่อให้ชีวิตกับลูก เก้าเดือนสิบเดือนที่อยู่ในท้องของแม่ มันมีแต่ความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ทุกเสี้ยววินาที ในวันนี้กลับมาทำให้แม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจอีก วันนี้แม่แบมือทั้งสองข้างที่เรือนตักนะแม่ มองมือในน้อยคู่นี้นะลูก สองมือของหญิงคนนี้ คือมือพระอรหันต์ที่โอบอุ้มเจ้ามาในวันที่เจ้าลืมตามองโลก สองมือของแม่คนนี้เคยทำกับข้าวเคยป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนม เคยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้กับเจ้าโดยที่ไม่เคยรังเกียจแม้แต่น้อย รักเราห่วงเราดูแลเรามาเป็นอย่างดี ถ้าหญิงคนนี้ไม่ดีจริงแล้ว แม่ก็คงจะไม่มีหน้าที่การงานที่จะบ้าน เขารับเลือกแม่มาเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ หญิงคนนี้ดีที่สุดในโลก รักเธอห่วงเธอดูแลเธอมาเป็นอย่างดีแต่เรากลับทำให้ท่านต้องเสียอกเสียใจ เจ็บช้ำน้ำใจ วันนี้ ขอกราบลงที่ฝ่ามือของแม่สวยๆสักสามครั้งนะลูก กราบแบมือ กราบพระผู้ที่มีแต่ให้ กราบพระในบ้านในวันนี้เอื้อมมือโอบกอดที่เอวแม่สักนิด วันนี้ขอกอดแม่ให้ชื่นใจสักครั้ง หญิงคนนี้รักเธอห่วงเธอดูแลเธอมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าเธอจะทำให้เจ็บช้ำน้ำใจสักเพียงใด แม่ก็ไม่เคยรังเกียจเจ้าแม้แต่น้อย มีแต่ให้เจ้าตลอดเวลาให้อภัยเธอเสมอ ไม่ว่าลูกจะเป็นคนอย่างไรจะดื้อจะรั้นจะเลว หรือเป็นคนพิกลพิการ หญิงคนนี้ก็ไม่เที่ยวทิ้งเธอแน่นอน รักลูกห่วงลูกอยู่ตลอดเวลา แม่จ๋า กรรมใดที่ลูกอาจจะเคยก่อไว้กับแม่ ขอให้แม่จงอโหสิกรรมให้กับลูกชายคนนี้ด้วย รักแม่ จงถนอมน้ำใจแม่ของเราให้มากๆนะลูกนะ อย่าทำให้แม่ต้องเสียใจอีก บวชแล้วเรียนแล้ว โตแล้วจงดูแลหญิงคนนี้ให้ดี อย่าปล่อยให้แม่คนนี้อยู่อย่างอดอดอยากอยาก อย่าปล่อยให้แม่ต้องตกระกำลำบากในภายภาคหน้า ไปได้ดิบได้ดีแล้วจงกลับมาดูแลหญิงคนนี้ให้ดี อย่าทิ้งแม่คนนี้นะลูก กราบแม่แล้ว ให้เจ้าโยนกลับมาหาคุณพ่อบัญชา ในวันนี้ เธอลองเงยหน้าดูพ่อวันนี้นะลูก ชายคนนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำให้เธอเกิด แต่ชายคนนี้เป็นชายที่แสนดี ที่ดูแลเธอมาตั้งแต่เล็ก ดูแลเธอมาไม่เคยทอดทิ้ง ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างจะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไรชายคนนี้ก็รับได้ ให้เธอมาตลอดเวลา ถึงแม้ว่าบางครั้งชายคนนี้จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไร ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านอย่างดีที่สุด ในชีวิตของท่าน ที่เลือกที่จะกลับมาดูแลเธอในวันนี้ และตั้งแต่วันแรกที่พ่อตัดสินใจ กลับมาเข้ามาดูแลเธอในวันนี้ ชายคนนี้ให้เธอมาตลอดเวลา พ่อแบมือทั้งสองข้างที่เดินตักนะพ่อ เอามือเธอจับที่ฝ่ามือของชายคนนี้สิลูก ว่าสองมือของชายคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ท่านสู้กรากรรมทำงานหนักมาทั้งชีวิต เพื่อให้เธอมีกินมีใช้ให้ลูกทุกคนมีทั้งที่การงาน ให้ลูกมีการศึกษา ถึงแม้ว่าพ่อจะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไรก็เพราะสองมือของชายคนนี้แหละลูก ที่มีกินมีใช้มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ วันนี้พ่อปลาบปลื้มใจเหลือเกิน ที่เห็นลูกชายคนนี้กลับมาบวชทดแทนพระคุณของท่าน วันนี้ขอกราบลงที่ฝ่ามือของชายคนนี้สวยๆสักสามครั้งนะลูก กราบแบมือ ผู้ที่มีแต่ให้ รักเจ้าห่วงเจ้าอยู่ตลอดเวลา วันนี้นั่งพับเพียบลงไปลูก เอนกายลงระหว่างเรือนตักของท่านทั้งสองเลย กอดคนสองคนนี้เอาไว้ให้ดี ขอซบลงที่เรือนตักของท่านในบัดนี้ ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไรก็ยอม เพราะต้องการเห็นเธอมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ วันนี้พ่อกับแม่มีเพียงสองมือ สองเรือนตัก สองเรือนกาย ให้เจ้าได้หนุนนอน หลับเถอะนะลูกนะ อย่าได้อ้อนพ่ออ้อนแม่ไปนักเลย จะขอเอาสองเรือนตักหลังนี้เป็นเปล ขอเอาสองมือของพ่อของแม่นี้เป็นสายเปลสายใจ เปลไกวลูกได้หลับนอนในวันนี้ ขอเข้าไปหาตากับยาย ที่เคยเลี้ยงดูนาคมา วันนี้กอดท่านทั้งสองคนเอาเลยลูก กอดทั้งตาทั้งยายไว้เลย เอ